สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาเจาะลึกกันในหัวข้อที่น่าสนใจมาก ๆ เลยนะคะ คือเรื่องความไว้วางใจในโลกของเศรษฐกิจแบ่งปัน หรือ sharing economy พวก Grab Airbnb Lineman อะไรพวกนี้ค่ะ โดยเฉพาะว่าจะกระทบกับผู้ประกอบการ SMEs บ้านเรายังไง
ครับ เราจะอิงจากงานวิจัยชิ้นสำคัญเลยนะครับ ชื่อความไว้วางใจและการกำกับทางเศรษฐกิจของเศรษฐกิจแบ่งปัน ของคุณวรพรรธ ชุติมาจากสถาบันนโยบายสาธารณะ ม.เชียงใหม่ ซึ่งเพิ่งเผยแพร่เมื่อตุลาคม 2568 นี้เองครับ
ค่ะ เป้าหมายวันนี้ก็คืออยากจะเข้าใจว่าทำไมในบริบทแบบไทยๆเนี่ยความไว้วางใจมันถึงดูเหมือนจะสำคัญกว่าเรื่องราคาหรือความสะดวกไปได้ แล้ว SME จะเอาข้อมูลตรงนี้ไปปรับใช้ยังไงให้ได้เปรียบได้บ้างคะ
ใช่เลยครับ คือหลายคนอาจจะคิดว่า เอ๊ะราคาถูกใช้งานง่าย ก็น่าจะพอแล้วมั้งสำหรับแพลตฟอร์มออนไลน์ แต่ว่างานวิจัยชิ้นนี้กลับชี้ให้เห็นมุมที่ต่างออกไปนะครับ โดยเฉพาะตลาดบ้านเราเนี่ย ลูกค้าเหมือนจะมองหาความน่าเชื่อถือเป็นพิเศษจริง
โอเค งั้นเรามาเริ่มแกะประเด็นกันเลยดีกว่าค่ะ ข้อค้นพบแรกที่น่าสนใจมากคือ งานวิจัยบอกว่าความไว้วางใจเนี่ยมันชนะเรื่องต้นทุนธุรกรรมได้เลย
ถูกต้องครับคำว่าต้นทุนธุรกรรมในที่นี้ก็คือ พวกความยุ่งยาก ความไม่แน่นอน ความเสี่ยงต่างๆ นะครับ ที่ผู้บริโภคอาจจะต้องเจอ เช่นแบบกังวลว่าของจะมาส่งจริงไหม คุณภาพจะโอเคหรือเปล่า หรือเวลาที่อาจจะต้องเสียไป ถ้าเกิดปัญหาแล้วต้องตามเรื่องอะไรแบบเนี้ย
อ๋อค่ะ
ครับ งานวิจัยเขาพบว่าถ้าลูกค้าไว้วางใจแพลตฟอร์ม หรือว่าร้านค้านั้นๆ แล้วเนี่ย ปัจจัยเรื่องความยุ่งยากหรือความเสี่ยงพวกเนี้ยผลกระทบมันจะน้อยลงไปครับ
เหมือนกับว่าถ้าเชื่อใจแล้วความไม่สะดวกเล็กๆ น้อยๆ หรือราคาที่ต่างกันนิดหน่อย ก็อาจจะโอเค ยอมรับได้ อันนี้น่าสนใจมาก โดยเฉพาะกับบริการที่มีความเสี่ยงสูงหน่อย อย่างจองที่พักหรือสั่งอาหาร Delivery ที่แบบความน่าเชื่อถือมันยิ่งสำคัญมากๆเลยนะคะ
ใช่เลยครับ แล้วยิ่งในสภาวะเศรษฐกิจที่อาจจะไม่ค่อยแน่นอนแบบนี้ ความมั่นใจยิ่งเป็นอะไรที่มีค่ามาก ดังนั้นกลยุทธ์แรกเลยที่ SMEs ควรจะให้ความสำคัญมาก ๆ ก็คือการสร้างแล้วก็ขายความน่าเชื่อถือ ไม่ใช่แค่ตัวสินค้าหรือบริการอย่างเดียว
แล้วเราจะสร้างความน่าเชื่อถือที่ว่าเนี่ยได้ยังไงบ้างคะ จากมุมมองของงานวิจัยชิ้นนี้
ครับ งานวิจัยเขาพูดถึงสิ่งที่เรียกว่า ความเชื่อมั่นเชิงคำนวณ หรือ calculated trust นะครับ ซึ่งมันเกิดจากระบบต่างๆ บนแพลตฟอร์มนั่นแหละ อย่างเช่น ระบบรีวิว
อ๋อ ระบบรีวิว ดาวอะไรพวกเนี้ย
ครับผม SME ต้องมองว่านี่คือเครื่องมือสำคัญเลย ไม่ใช่แค่สะสมดาวเยอะๆ แต่ต้องเข้าไปตอบรีวิวอย่างสม่ำเสมอด้วย ทั้งคำชม ทั้งคำติ ตรงเร็ว ต้องแสดงความรับผิดชอบ คือการที่เราแก้ปัญหาจากรีวิวแย่ๆ ให้ลูกค้าเห็นอย่างจริงใจเนี่ย บางทีมันสร้างความไว้วางใจได้ดีกว่ารีวิว 5 ดาวเฉยๆอีกนะครับ
จริงด้วยค่ะ การตอบสนองสำคัญมาก แล้วนอกจากรีวิวมีเรื่องมาตรฐานอื่น ๆ ที่จับต้องได้อีกไหมคะ
มีครับสำคัญไม่แพ้กันเลยคือรูปสินค้าหรือบริการเนี่ยต้องตรงปกแบบ100%เลยยิ่งดี แล้วก็พวกเงื่อนไขต่างๆ การคืนเงิน การเคลมอะไรพวกเนี้ยต้องเขียนให้ชัดเจนที่สุดเข้าใจง่ายที่สุด
ลดความกังวลลูกค้าไปเลย
ใช่ครับ ลดต้นทุนธุรกรรมในใจของลูกค้าไปเลย แล้วก็อีกเรื่องคือกระบวนการจัดการข้อขัดแย้ง หรือเวลาลูกค้ามีปัญหาเนี่ยต้องง่ายแล้วก็ดูเป็นธรรม มีช่องทางให้ติดต่อได้จริง ๆ ไม่ใช่เจอแต่แชทบอทอะไรอย่างนี้ พนักงานก็ควรจะมีอำนาจตัดสินใจแก้ปัญหาเบื้องต้นได้เร็วหน่อย
อืม ความรวดเร็วในการตอบสนองนี้เอง
ครับผม นี่คือหลักประกันความปลอดภัยหรือ trust and safety ที่ดีมาก ๆ อย่างหนึ่งเลยครับ
ชัดเจนเลยค่ะ งั้นไปต่อกันที่กลยุทธ์ที่ 2 นะคะ คือการลงทุนกับทักษะดิจิทัลเชิงวิพากษ์ เอ๊ะ อันนี้มันมาเชื่อมกับเรื่องความไว้วางใจได้ยังไงคะ
ครับ คือในงานวิจัยเขาชี้ว่าทักษะดิจิทัลหรือ Digital Literacy ของผู้ใช้งานเนี่ย มันมีผลต่อการที่คนจะสนับสนุนนโยบายกำกับดูแลแพลตฟอร์มที่ดีจากภาครัฐด้วยนะครับ ซึ่งแนวคิดนี้เนี่ยเราเอามาปรับใช้กับผู้ประกอบการได้เหมือนกัน
หมายถึงว่าไม่ใช่แค่ใช้แพลตฟอร์มเป็นเฉย
ถูกต้องครับ ไม่ใช่แค่ใช้เป็น แต่ต้องมีทักษะดิจิทัลเชิงวิพากษ์หรือ Critical Digital Literacy ด้วย คือต้องเข้าใจให้ลึกกว่านั้น ต้องอ่านเกมให้ออก
ๆ อ่านเกมให้ออก
ครับ สามารถวิเคราะห์ข้อมูลได้ เช่น อ่านรีวิวคู่แข่ง เอ๊ะ เขามีจุดแข็งจุดอ่อนตรงไหน เราล่ะ หรือประเมินความเป็นธรรมของเงื่อนไขที่แพลตฟอร์มเขากำหนดมา เข้าใจหลักการทำงานของอัลกอริทึมเบื้องต้นบ้าง เพื่อจะวางแผนการตลาด ไม่ใช่แบบสักแต่ว่าซื้อโฆษณาอย่างเดียว
อ๋อ ค่ะ
แล้วก็รวมถึงการใช้ Data หรือข้อมูลเชิงลึกหลังบ้านที่แพลตฟอร์มให้มาด้วยนะครับ เช่นช่วงไหนขายดี สินค้าไรคนนิยม เอามาใช้วางแผนสต็อก วางแผนบริการให้มันพร้อมเสมอ ความพร้อมหรือ reliability เนี่ย มันก็เป็นส่วนหนึ่งของการสร้าง trust หรือความไว้วางใจครับ
เข้าใจแล้วค่ะ ต้องใช้ข้อมูลให้เป็นประโยชน์สูงสุด แล้วก็ต้องรู้สิทธิ์ตัวเองด้วยใช่ไหมคะ เวลาเกิดปัญหา
ใช่เลยครับ อันนี้สำคัญมากคือต้องรู้สิทธิ์แล้วก็รู้ช่องทาง ว่าจะไปร้องเรียนหรือแจ้งปัญหาที่ไหน เมื่อเกิดข้อพิพาทขึ้นมาไม่ว่าจะกับแพลตฟอร์ม หรือกับลูกค้าก็ตาม
โอเคค่ะ มาถึงกลยุทธ์สุดท้าย การใช้ความจริงใจสู้กับกติกาเหมาเข่ง ตรงนี้ในงานวิจัยเขาเน้นเรื่องนโยบายกำกับดูแล ที่บอกว่าไม่ควรจะเหมือนกันหมดทุกแพลตฟอร์มใช่ไหมคะ
ใช่ครับ คือปัญหาและความท้าทายของแพลตฟอร์มที่ผาดอย่าง Airbnb มันก็ไม่เหมือนกับแพลตฟอร์มเรียกรถ หรือ Delivery อย่าง Grab หรือ Lineman ถูกไหมครับ นโยบายกำกับดูแลมันก็เลยควรจะจำเพาะเจาะจงตามภาคส่วนย่อย หรือ sector specific ไม่ใช่ใช้กฎเกณฑ์แบบเหมาเข่งเหมือนกันหมด ซึ่งในจุดนี้แหละครับที่ SMEs อาจจะมีแต้มต่ออยู่
แต้มต่อที่ว่าคือความจริงใจหรือ authenticity ความเป็นตัวตนของเรา
ประมาณนั้นเลยครับ คือแพลตฟอร์มใหญ่ ๆ เนี่ยเขาอาจจะเก่งเรื่องสร้างความเชื่อมั่นเชิงคำนวณผ่านระบบ ผ่านเทคโนโลยีใช่ไหมครับ แต่ SMEs เนี่ยสามารถสร้างความไว้วางใจเฉพาะตัว หรือ personal trust ที่มันเป็นเรื่องความผูกพัน ความรู้สึกส่วนบุคคลได้มากกว่า
เช่นการบริการที่ใส่ใจเป็นพิเศษ
ครับผม การจำลูกค้าได้ การแสดงความรับผิดชอบอย่างตรงไปตรงมาไม่ใช่แค่ตามสคริปต์ สิ่งเหล่านี้มันสร้างความรู้สึกเชื่อมั่นที่แบบลึกซึ้งกว่าได้ ถึงแม้ต้องใช้ความพยายามใช้เวลามากกว่าก็ตาม
การสร้างบริการที่มันดูเป็นธรรม แล้วก็ปลอดภัยทั้งกับลูกค้าแล้วก็พนักงานของเราเอง อันนี้ก็ถือเป็นส่วนหนึ่งของการสร้างความน่าเชื่อถือด้วย
แน่นอนครับ อันนั้นคือการสร้างคุณค่าที่มันนอกเหนือไปจากแค่ตัวสินค้าหรือราคาแล้วครับ แล้วในงานวิจัยเขาก็เสนอแนะด้วยนะครับว่า ผู้ประกอบการในกลุ่มธุรกิจเดียวกันเนี่ยอาจจะลองรวมตัวกันเพื่อสะท้อนปัญหาหรือความต้องการที่มันเฉพาะเจาะจงจริง ๆ ไปยังผู้กำหนดนโยบาย เพื่อให้เกิดกติกาที่มันเหมาะสมกับบริบทของพวกเราจริง ๆ
สรุปได้เลยนะคะว่างานวิจัยชิ้นนี้มายืนยันเลยว่า ความไว้วางใจเนี่ยคือหัวใจสำคัญจริง ๆสำหรับธุรกิจในยุคดิจิตอลของไทย แล้วก็เป็นเหมือนสินทรัพย์ที่ SME เราสามารถสร้างขึ้นมาเองได้ สะสมได้ด้วยตัวเอง
ถูกต้องเลยครับ ผ่านการสร้างมาตรฐานที่ชัดเจน การบริการที่มาจากความจริงใจ และก็การพัฒนาทักษะความเข้าใจเรื่องดิจิทัลอย่างต่อเนื่องครับผม อันนี้นับเป็นโอกาสสำคัญเลยนะครับสำหรับผู้ประกอบการรายย่อย ที่จะสร้างความแตกต่าง แล้วก็เติบโตได้ในยุคนี้
ค่ะ ก็ก่อนจะจบการพูดคุยกันวันนี้นะคะ มีคำถามทิ้งท้ายให้ลงไปคิดกันต่อค่ะว่า นอกเหนือจากกลยุทธ์ที่เราคุยกันไปแล้วเนี่ย มันจะมีอะไรอีกบ้างที่พวกเราทุกคนเลย ไม่ว่าจะเป็นผู้ประกอบการหรือผู้บริโภคอย่างเราๆ จะสามารถช่วยกันสร้าง ช่วยกันส่งเสริม ระบบนิเวศแห่งความไว้วางใจในเศรษฐกิจแบ่งปันของไทย ให้มันแข็งแกร่งแล้วก็ยั่งยืนยิ่งขึ้นไปได้อีกในอนาคตค่ะ
ติดตามมุมมองใหม่จากงานวิจัยเพื่อคนทำธุรกิจ จากเพจเชียงใหม่เมืองปราบเซียนได้ 3 ช่องทาง คือ Facebook Instagram และช่องทางเว็บไซต์ แล้วเจอกันใหม่ใน episode ถัดไป สวัสดีครับ